สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับ ยังคงมีพระคำพระเจ้ามาหนุนใจมาชูใจพี่น้องครับบางครั้งเป็นลักษณะของการสั่งสอนว่ากล่าวและตักเตือนด้วยพี่น้องครับพระคัมภีร์ทุกตอนรับการดลใจที่มาจากพระเจ้า จำได้ไหมพี่น้องครับในสองทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบหก สิบเจ็ดเป็นประโยชน์ทั้งการสอน การตักเตือนว่ากล่าวเพื่อนำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข คนพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อรับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็จะพร้อมที่จะทำการดีทุกอย่าง อย่างนี้วันนี้ผมอัดรายการพี่น้องครับใน ซี โอ ก็พร้อมที่จะทำการดี เพราะการแบ่งปันพระคำพระเจ้าการหนุนใจกันนั้นนะเป็นพระบัตรสั่งของพระเจ้า พระเจ้าบอกให้ประกาศพระวจนะใช่ไหมพี่น้องครับให้สั่งสอน ดังนั้นเราเองก็นำพระคำพระเจ้ามาชูใจมาหนุนใจซึ่งกันและกันนะฮะโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องครับพี่น้องที่เป็นผู้เชื่อใหม่ ผมพยายามโฟกัสนะคนกลุ่มนี้ก่อนพี่น้องครับเพราะว่าการใช้เวลาอยู่กับการศึกษาพระคำพระเจ้าและฝึกในการอธิษฐานนั้นจะเป็นการปรับโครงสร้างนะครับรากฐานที่สำคัญมากกับการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะพี่น้อง น่าเสียใจได้พี่น้องหลายคนไม่ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับ ให้ความสำคัญเฉพาะไปโบสถ์วันอาทิตย์เท่านั้นเอง พี่น้องครับจริงๆแล้วทุกวันนะครับเราเป็นปุโรหิตที่ต้องเข้าเฝ้าพระเจ้า นะตั้งแต่เช้าเลยพี่น้องครับถ้าพี่น้องศึกษาในพระธรรมเลวีนิติที่ผมเตือนบ่อยนะฮะ ปุโรหิตก็จะตื่นแต่เช้าพี่น้องครับเพราะอะไรครับ ก็ต้องไปดูว่า ฟืนเนี่ยบนแท่นบูชานั้น มันพร่องไปหรือเปล่า ถ้าพร่องไปแล้วก็ต้องเติมฟืน เพื่อให้ไฟบนแท่นบูชานั้นลุกอยู่เสมอ นั่นหมายความว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียนนั้นจะต้องร้อนรนอยู่เสมอพี่น้องครับทั้งการอ่านคัมภีร์ นะการนมัสการ นะการอธิษฐานการประกาศเป็นพยานการสร้างสาวกนะทุกอย่างมันต้องอยู่กับการร้อนรนในฝ่ายจิตวิญญาณเพราะไม่เช่นนั้นพี่น้องครับถ้าเราไม่ ปฏิรูปตัวเองพี่น้องครับให้ขึ้นมาอยู่ในระดับนี้นะฮะต่อไปจะเป็นคริสเตียนแบบเขาเรียกว่าอยู่ไปวันๆนะครับพระคัมภีร์ก็ไม่อ่านอธิษฐานก็ไม่เอาประกาศก็ไม่กล้า ไปโบสถ์บ้างไม่ไปโบสถ์บ้างจบเลยนะครับ ไม่ควรทำแบบนั้นนะครับวันนี้พี่น้องครับ อี พี นี้นะฮะต่อเนื่องจาก อี พี ที่ผ่านมานะที่ผมพูดถึงว่าการอธิษฐานมีความสำคัญอย่างยิ่งกับผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ นะครับแน่นอนนะครับหลายคนก็คงจะเรียนเกี่ยวเรื่องการอธิษฐานมาเยอะแยะมากมายผมเองก็สอนเรื่องนี้มาหลาย อี พี ด้วยกันแต่วันนี้ก็อยากจะเจาะจงเกี่ยวกับพี่น้องที่เป็นกลุ่มผู้เชื่อใหม่ นะอยากจะกระตุ้นแล้วก็ท้าทายนะเราเองต้องให้ความสำคัญกับการอธิษฐาน นะเป็นกุญแจดอกที่สำคัญที่จะเปิดประตูแห่งพระพรของพระเจ้ามาสู่ชีวิตของเรานะครับ วันนี้มาสู่ อี พี ต่อเนื่องนะครับวันนี้หัวข้อคือทำไมผู้เชื่อต้องอธิษฐานนะตั้งคำถาม ผู้เชื่อต้องอธิษฐานเพราะการอธิษฐานคือ ลมหายใจฝ่ายวิญญาณหากเราหยุดหายใจชีวิตก็จะหยุดลงเช่นเดียวกันนั่นเป็นการเปรียบเทียบนะพี่น้อง คนที่ยังมีลมหายใจกับคนที่ยังเป็นอยู่นะเหมือนกัน ชีวิตคริสเตียนพี่น้องครับเราสามารถดำเนินชีวิตนะควบคู่การทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีกำลัง มีสติปัญญา นะมีสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้าก็ต่อเมื่อเราต้องพึ่งการอธิษฐานกับพระเจ้า นะ การอธิษฐานเป็นการแสดงถึงการพึ่งพาพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ อาเมนพี่น้องครับอย่างนี้นะครับผมเริ่มต้นนะครับในการทำงานก็ต้องอธิษฐานพระเจ้าตื่นแต่เช้าอธิษฐานกับพระเจ้าขอสติปัญญาขอความรู้ขอความเข้าใจที่ผมสามารถนำนำสิ่งที่ได้รับนี้มาแชร์มาแบ่งปันพี่น้องในแต่ละวัน นะอย่างเงี้ยเราเดินทางสมมติต้องขับรถอย่างเงี้ยแต่ละอาทิตย์คุณกรณ์ก็จะขับรถมารับผมที่บ้าน นะเราร่วมรับใช้ด้วยกัน มาถึงที่บ้านผมแล้วผมขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะอธิษฐานด้วยกัน นะขอการปกป้องขอการคุ้มครองที่มาจากพระเจ้าให้เราเดินทางทั้งไปและกลับโดยปลอดภัยขอพระเจ้าอวยพรในการรับใช้ที่จะเกิดผลเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเห็นไหมพึ่งพาพระเจ้าตลอดนะครับพี่น้องครับมาดูด้วยกันพี่น้องครับ เราอธิษฐานเพื่ออะไรเนี่ยหนึ่ง เพื่อขอบพระคุณเห็นไหมครับพระบิดาบอกให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี จริงๆในทุกคำอธิษฐานของเราควรมีคำขอบคุณพระเจ้าด้วยพี่น้องครับ เราอธิษฐานเพื่อขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรทุกอย่างในชีวิตถูกไหมฮะ พูดง่ายทุกอย่างที่เรามีทุกอย่างที่เราเป็น ล้วนเป็นพระพรที่มาจากพระเจ้าเป็นการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่เป็นคู่พระพร หน้าที่การงานเงินเดือนที่เราได้รับ นะอื่นๆอีกมากมายพี่น้องครับนั่นเป็นพระพรนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเล็กน้อยหรือสิ่งของใหญ่ก็ตาม ในพระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปดกล่าวว่า จงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์เห็นไหมพี่น้องครับสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์แหมพี่น้องครับมีเสียงเตือนจากโทรศัพท์ผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนดีกว่าเนี่ย นะปิดเสียงปิดเสียงนะครับ นี่ก็ลืม นะครับทุกครั้งที่เข้าเข้าห้องสตูดิโอเนี่ยผมต้องปิดเสียงแต่วันนี้ลืมฮะ ลืมไปขอโทษด้วย เนี่ยปิดหมดละสองเครื่องนะครับโอเคมาว่ากันต่อพระพี่บอกแล้วครับ จงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเนี่ยผมผ่านการเจ็บป่วยมาก็ขอบคุณพระเจ้า ถึงแม้ว่ายังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามก็ต้องขอบคุณพระเจ้า อย่างน้อยการมีชีวิตแต่ละวันพี่น้องครับเราได้รับพระพรหลายๆด้าน นะครับเราไม่ใช่ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่ดีเท่านั้น ในสิ่งที่เราต้องเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆคำขอบคุณพระเจ้าเราก็อาจจะเป็นคำชูใจเป็นคำหนุนใจพี่น้องหลายๆคนนะครับในที่ประชุมได้ ทีนี้ทำไมผมหนุนใจพี่น้องในกลุ่มนะครับอย่างเงี้ยกลุ่มสามัคคีธรรมวันพุธ ผมจะเปิดโอกาสพี่น้องเนี่ยนะในกลุ่มเนี่ยมีโอกาสใช้เวลาในการอธิษฐานเป็นพยานขอบคุณพระเจ้า นะเพื่อหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันก็ขอหนุนใจผู้เชื่อใหม่นะครับถ้าท่านไปร่วมกิจกรรมนะครับในกลุ่มเซลล์หรือกลุ่มพัฒนาชีวิต เวลามีผู้นำบอกว่า มีใครอยากจะขอบคุณพระเจ้าหรือว่าเป็นพยานบ้างท่านต้องรีบ นั่นคือบำเหน็จนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องทางที่เราได้พัฒนา นะครับในการมีชีวิตคริสเตียนด้วยนะขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้อง สองก็คือการสารภาพบาปนะครับ การอธิษฐานเปิดโอกาสให้เราสาร สารภาพความผิดบาปของเรานะขอการอภัยจากพระเจ้านะเป็นการรักษาความสัมพันธ์ให้บริสุทธิ์อยู่เสมอนะผมก็เหมือนกันพี่น้องครับ จะเป็นบาปทางความคิดจะเป็นบาปทางคำพูด หรือเป็นบาปในเรื่องการกระทำทุกอย่าง เรามีสิทธิ์พลาด นะพระพีก็เตือนว่าอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีบาป ใครที่บอกตัวเองไม่มีบาปคนนั้นก็ลวงตนเอง ผมว่าอธิษฐานสารภาพบาปทุกค่ำคืนก่อนนอน เคลียร์ใจให้สะอาด นะปรับ พื้นฐานตรงนี้ให้ชัดเจนพี่น้องครับไม่ใช่เอะอะง่วงก็นอนเลยพี่น้องครับ เราอาบน้ำนะครับชำระกายให้สะอาดเราก็ควรเคลียร์ใจด้วยเคลียร์จิตวิญญาณให้สะอาดด้วยในทุกค่ำคืนก่อนนอน พี่น้องครับดูด้วยกันในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้ากล่าวว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงนะอภัยบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นแม่พี่น้องสุดยอดไหมครับดูเถอะพระเจ้ารักเรามากขนาดไหน พระเจ้าต้องการเราถ่อมใจลงเพื่อสารภาพบาปต่อพระเจ้าพระเจ้ารู้พระเจ้าเห็นทุกวัน นะพระวิญญาณก็สถิตกับเราพระเจ้ารู้วันนี้เราพูดจาไร้สาระไม่เป็นเรื่อง ไปกี่ครั้งไปกี่คำ อย่าลืมว่า ทุกคำพูดที่มนุษย์พูดนะครับพูดแบบไร้สาระไม่เป็นเรื่องนะนะฮะ ต้องรับผิดชอบในวันพิพากษาคัมภีร์หรือกฎหมายพระเจ้าก็ว่าไปอย่างนั้น เราเนี่ยนะเป็นคริสเตียนรู้กฎหมายพระเจ้า และยังพูดจาไร้สาระไม่เป็นเรื่องพูดโกหกพูดสองแง่สามง่าม ใช่ครับเราอยู่กับสังคมที่ไปเป็นคริสเตียนเรามีเพื่อนๆหลายคนที่ นะทะลึ่งตึงตังประมาณนั้นนะครับแล้วเราก็พูดตามเข้าไปด้วยพี่น้องก็ต้องเคลียร์นะครับ ใช่ครับเขาไม่ได้อยู่ในครอบครัวพระเจ้า นะแต่เราอยู่ในครอบครัวพระเจ้าและที่เราพูดออกไปนั้น นะที่เราทำออกไปนั้น ถามว่าใครเสียพระทัยครับ พระวิญญาณนะ พระวิญญาณของพระเจ้าเสียพระทัยมากที่เราเองไม่ให้เกียรติพระองค์ ทั้งที่เราอยู่กับพระองค์พระองค์อยู่กับเราแต่เราไม่สนใจ เราสนุกปากจะพูด เราอยากจะทำในสิ่งที่เราอยากจะทำทั้งที่สิ่งที่เราทำนั้นมันไม่ถูกต้องขัดต่อกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้า ดังนั้นในวันนี้ก็ขอตักเตือนหนุนใจว่าอย่าประพฤติเช่นนั้นต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้านะครับเราก็ควรสารภาพบาปนะเคลียร์บาป นะอย่าบ่มเก็บความบาปไว้ในใจนะพี่น้องครับโดยเฉพาะบาปที่มันเกาะแน่นอันตรายมาก มันเกาะแน่นไปแล้วเพราะเราทิ้งบาปเหล่านี้ไว้เราเฉยเมย นะว่าเหมือนคนที่ ปลูกต้นไม้นะครับ แล้วอยู่ๆก็เห็นกาฝากมันมาเกาะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ สุดท้ายกาฝากมันขึ้นพี่น้องครับคลุมต้นไม้ต้นไม้ตายเลยนะพี่น้องเคยเห็นภาพไหมครับกาฝากมันขึ้นปกคลุม เราเป็นคนปลูกต้นไม้แต่ไม่ใส่ใจอย่างเงี้ยเราได้รับ ชีวิตใหม่จากพระเจ้า นะแล้วมันมีกาฝากนะครับจากเนื้อหนังเนี่ยมันเข้ามาปกคลุมแล้วเราก็เฉยเมย แล้วก็ปล่อยปล่อยตัวปล่อยใจสุดท้ายชีวิตฝ่ายวิญญาณเราพังหมดเลยก็อย่าให้เป็นเช่นนั้นต้องเคลียร์นะสารภาพบาปต่อพระเจ้า พี่น้องครับอันที่สามเนี่ย ก็พูดถึงการขอความช่วยเหลือแล้วก็วิงวอนนะเพื่อผู้อื่น การอธิษฐานแต่ละครั้งพี่น้องครับไม่ใช่ขอเฉพาะของเราเท่านั้น ของเราเนี่ยไว้อันดับท้ายๆเลยดีกว่า จริงๆแล้วถ้าพี่น้องเขียนนะครับว่าเราควรอธิษฐานเพื่อหัวข้ออะไรบ้าง นะอย่างนี้ ถ้าเป็นภรรยาเราควรอธิษฐานเพื่อสามีในเรื่องใดบ้าง เราอธิษฐานเผื่อลูกของเราในเรื่องใดบ้าง นะครับบางคนก็จัดเป็นตารางพี่นะครับวันจันทร์นี่อธิษฐานเผื่อเรื่องอะไรวันอังคารอธิษฐานเผื่ออะไรวันพุธเรื่องอะไร นะตอนนี้กลุ่ม ประกาศข่าวดีเนี่ยจังหวัดตรังเนี่ยเราเลื่อนจากวันพุธไปเป็นวันเสาร์เพื่อเราจะได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น พี่นะครับเห็นไหมใช้เวลาในการอธิษฐานเผื่อจังหวัดตรัง นะจังหวัดตรังเรามีหลายอย่างต้องอธิษฐานแน่นอนพี่น้องครับอธิษฐานเผื่อคนจังหวัดตรังที่จะได้รับความรอด หกแสนสี่หมื่น คน จังหวัดตรังนะครับ มีทั้งหมดสิบอำเภอแปดสิบเจ็ดตำบลเจ็ดร้อยยี่สิบสามหมู่บ้านเนี่ยผมจำขึ้นใจเลยเพราะนำอธิษฐานอยู่บ่อยๆก็อยากหนุนใจพี่น้องครับสำหรับผู้เชื่อใหม่ถ้าอยู่จังหวัดใดก็อธิษฐานเผื่อจังหวัดของท่านด้วย ผมทราบว่าแต่ละจังหวัดมีประชากรกี่แสนนะแต่จังหวัดตรังผมเสิร์ชดูแล้วมี หกแสนสี่หมื่น คน นะเราอธิษฐานเผื่อ ธรรมิกชนด้วย พระพี่บอกว่าอะไรครับ ไม่ใช่อธิษฐานเฉพาะส่วนตัวนั้นแต่เราอธิษฐานเผื่อคนอื่นด้วยนะขอความช่วยเหลือสำหรับความต้องการส่วนตัวแล้วก็วิงวอนเผื่อคนอื่นที่กำลังเผชิญความยากลำบาก ยกตัวอย่างเช่นพี่น้อง แนวชายแดนที่กำลังมีปัญหาระหว่างกัมพูชา ใช่ไหมฮะก็ต้องออกจากบ้านออกจากพื้นที่ ไปอยู่ศูนย์อพยพอย่างเงี้ยพี่น้องลำบากไหมครับลำบากแน่นอน ต้องทิ้งบ้านพี่น้องครับถ้าเกิดมีประกาศกฎอัยการศึกก็ต้องทิ้งบ้านกันแล้ว โบสถ์แถวนั้นก็ต้องคงปิดตัวพี่น้องไม่สามารถไปโบสถ์ได้ก็มีความทุกข์ยากลำบาก เราก็ควรอธิษฐานเผื่อพี่น้องเหล่านั้นด้วย ในพระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบหกกล่าวว่า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพความผิดบาปต่อกันและกันเห็นไหมมาอันดับแรกนะครับสารภาพเมื่อเรามาอยู่ด้วยกัน นะประชุมอธิษฐานผู้นำเนี่ยก็ต้องฉลาดละ ดูว่าพระเจ้าสอนยังไงก็นำพี่น้องในที่ประชุมมันอธิษฐานนะครับพี่น้องสารภาพบาปต่อพระเจ้า ในการประชุมนมัสการเหมือนกันทุกวันอาทิตย์พี่น้องครับก็ต้องนำพี่น้องในห้องประชุมทั้งหมด อธิษฐานสารภาพบาปต่อพระเจ้าก่อนพี่น้องครับ แล้วก็อะไรครับ แล้วเราถึงจะทูลขอใช่ไหม ความต้องการของเราต่อพระเจ้านะอย่างนี้พระพี่บอกแล้วเพราะฉะนั้นทั้งหลายจงสารภาพความผิดบาปต่อกันและกันและจงอธิษฐานเพื่อกันและกันใช่ไหมครับเนี่ยพี่น้องครับ บางคนก็อธิษฐานเผื่อคนข้างซ้ายข้างขวาใช่ไหมครับ หรืออธิษฐานพี่น้องในกลุ่มนั้นบ้างกลุ่มนี้บ้างนะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันพี่น้องครับ เพื่อท่านทั้งหลายนะจะได้หายโรคเห็นไหมมีที่มาที่ไปนะครับ เมื่อเราจดจ่อการอธิษฐาน นะครับพระเจ้าจะอวยพรด้วย แต่นั้นพี่น้องที่เจ็บป่วยไม่สบายพี่น้องครับผมอยากพี่น้องอยู่กับการอธิษฐาน ผู้เชื่อใหม่ฟังนะครับ ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่อยู่กับความเจ็บป่วยไม่สบาย เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะฝึกและพัฒนาเรื่องการอธิษฐานนะครับกับพระเจ้านะครับ การอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล ก่อนที่จะมีพลังก่อนที่จะเกิดผลสิ่งที่สำคัญคือต้องเคลียร์เรื่องบาปก่อน นะสารภาพบาปต่อกันและกันพี่น้องครับดังนั้นหนุนใจซึ่งกันและกันนะครับระบบเรียนวันนี้นะฮะ การอธิษฐานไม่ใช่หน้าที่ที่น่าเบื่อหน่ายแต่เป็นสิทธิพิเศษที่พระเจ้ามอบให้เราเพื่อที่เราสามารถเข้าถึงพระองค์ได้โดยตรง ดังนั้นผู้เชื่อใหม่พี่น้องครับฝึกนะ เวลาในที่ประชุมเลยนะครับขออาสาสมัครนะ ขอสักท่านหนึ่งนะครับอธิษฐานเปิดการประชุมนะครับในเช้าวันนี้สมมุตินะครับ มีผู้เชื่อหลายคนที่เชื่อพระเจ้ามานานแต่อธิษฐานไม่เป็น แต่มีผู้เชื่อใหม่ที่เชื่อไม่ถึงสามเดือนคนหนึ่ง ยกมือขึ้นอาสา ลุกขึ้นมานำที่ประชุมอธิษฐานโอ้โหเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆนะครับก็อยากให้น้องเลี้ยงนะแต่ละคนเป็นแบบนั้นแต่เป็นนะครับ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าชีวิตจะดีหรือร้ายการอธิษฐานจะช่วยคุณเข้มแข็งขึ้นในทุกสถานการณ์ และความสัมพันธ์กับพระเจ้าของคุณเองก็จะเติบโตอย่างงดงามนะในมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสี่กล่าวว่า เพราะเหตุนี้เราบอกพวกท่านว่าไม่ว่าท่านจะทูลขอสิ่งใดๆนะในการอธิษฐานก็จงเชื่อว่าได้รับ และท่านจะได้รับสิ่งนั้น อาเมนไหมพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับอธิษฐานด้วยความเชื่อ อธิษฐานด้วยใจที่ปราศจากความบาปเคลียร์ใจเคลียร์บาปให้หมดและอธิษฐาน เมื่อใจไม่มีบาปทุกคำที่ออกมาจากใจออกจากปากนั้นก็เป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าพอพระทัยมันเลยมีพลังและทำให้เกิดผล อาเมนขอบคุณพระเจ้า อะไรพี่นะครับขอบคุณสำหรับบทเรียนวันนี้ที่ต่อเนื่องจาก อี พี ที่ผ่านมานะครับก็หวังจะว่าผู้เชื่อใหม่ที่ฟังอยู่ทุกท่านนะครับจะได้รับข้อคิดและคำสอนดีๆผ่านพระวจนะของพระเจ้า กลับมาพบรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่ในตอนต่อไปพี่น้องครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ